อีหลีเลยพี่น้องนี่ครับสระน้ำ สระเก่า ตั้งแต่นี่ครับ เนี่ยพี่น้อง ประมาณสามสิบกว่ารถเนี่ยครับเพราะว่าก็สิเต็ม
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมาอัปเดต บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นที่นี่นะครับเช้านี้ก็มีรถขนดินเนาะ หลายคันเลยนะครับหลายเที่ยวเลย นำดินมาถมบ่อปลานะครับอวสานบ่อปลา ถมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ทำให้มองดูในพื้นที่ กว้างขวางยิ่งขึ้นนะครับไม่มีบ่อปลาเนาะถมดินเต็มพื้นที่ ทำให้พื้นที่นี้กว้างสวยงามเลยนะครับ ก็ ช่วงก่อนเนาะน้องอุ๋งอิ๋งบอกให้พ่อช้างมาแก้ไข รั้วคาวบอยนะครับคาดการว่า ถมดินเสร็จแล้วน่าจะสร้างกำแพงขึ้นมาแทน รั้วคาวบอยนะครับ รั้วคาวบอยนี่น่าจะย้ายไปที่ ข้างนอกนะครับ แล้วก็ บ้านนกดาวพ่อเอกนี่ก็ได้ข่าวว่าจะย้ายออกไปข้างนอกนะครับ ที่ต้นมะม่วงเนาะที่นาข้างบ้านนะครับเพราะว่าตรงนั้นก็มีการเทปูนไว้รอแล้วนะครับเทปูน เพื่อรอรับ บ้านนกดาวออกไปตั้งนะครับมีต้นมะม่วง แล้วก็ รั้วคาวบอยนี่น่าจะย้ายไปที่บ้านนกดาวนะครับ ผมคิดว่าอย่างนี้เนาะ แล้วก็ได้สร้างกำแพงขึ้นมาแทนนะครับมันจะได้สวยงามจะได้แมทกัน ทำให้สวยงามเป็นกำแพงทึบนะครับทำให้สวยงาม เข้ากันดีเนาะ บ้านหลังใหญ่ สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ได้ข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งก็เคยปรารภไว้นะครับบอกว่าอยากมีสนาม หญ้าสวนหย่อมหน้าบ้านนะครับ น่าจะมีโครงการนี้เกิดขึ้น แล้วก็ตรงบริเวณที่ถม ที่บ่อปลานี้น่าจะเป็น น่าจะทำเป็นที่จอดรถหรือเปล่าอาจจะมีโครงการอะไรเกิดขึ้นที่นี่อีกก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมว่านะไม่ช้าไม่นานแหละ บ้านสวยๆแบบนี้มันต้องมีสนามหน้าบ้านนะครับมีสนามหญ้าหน้าบ้านสวนหย่อมเนาะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็มีความประสงค์ที่จะทำนะครับ ตอนนี้กำลังปั๊มเงินอยู่นะครับทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะได้สร้าง สวนหย่อมหน้าบ้านสนามหญ้านะครับ เพื่อให้ เป็นที่ถูกใจของเจ้าของบ้านเจ้าของผู้ที่อาศัยเนาะบ้านหลังใหญ่ๆมันต้องมีสนามหญ้าสวยๆนะครับเอาไว้พักผ่อน เดินเล่นยามเช้าๆหรือว่ายามเย็นเนาะมีสวนหย่อมมีสนามหญ้านะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ เคยพูดกับพ่อเอกแม่หน่อยไว้นะครับน่าจะมี การปรึกษากันแล้วนะครับว่าจะต้องว่าจ้าง ช่างที่ทำสนามหญ้า สวนหย่อมนี้นะครับเพราะว่า มันจะมี ผู้ที่มีความชำนาญในการทำสวนหย่อมแล้วก็ทำสนามหญ้าหน้าบ้านนะครับมันจะมี อาชีพนี้อยู่นะเป็นคน ที่เขามีศิลปะ เขาเรียกว่าอะไรคนที่เรียนมัฒนศิลป์มาใช่ไหมเออเขาจะมีการตกแต่งนะตกแต่งข้างนอกตกแต่งภายในอ่า นะครับน่าจะมี น่าจะเป็นกลุ่มอาชีพนี้แหละครับที่ตกแต่งสวนหย่อมหน้าบ้านนี่ ก็คงจะหลายหมื่นแล้วครับสวนหน้าบ้านนะ สวนหย่อมนะครับมีต้นไม้ สนามหญ้าอืม น้องอุ๋ยก็ต้องทำงานเก็บเงินอีกเยอะนะครับ ถ้าอยากให้บ้านสวยๆพื้นที่สวยๆเนาะตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความสุขในวันข้างหน้า อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องเอาใจช่วยน้องอุ๋งอิ๋งเนาะขอให้ ประสบความสำเร็จดังที่ตนเองปรารถนานะครับ มองดูเนาะ มองหลับตาดูนะครับถ้าหากว่าตกแต่งภายนอกภายในเสร็จสรรพทั้งรั้วบ้านเสร็จสรรพทั้งหมดนะครับสนามหน้าบ้านสนามหญ้าโอ้โหมองเข้าไปนี่สวยอย่างงดงามเลยจริงๆนะครับ อันนี้แค่มอง นึกๆไปนะครับ ก็ดีใจเนาะดีใจจริงๆเลยนะครับดีใจแล้วก็ปลื้มใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเด็ก ในวัยสิบแปดปีนะครับสร้างบ้านหอบฝันของตนเองสำเร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยังมีโครงการที่จะตกแต่งภายนอก ทำสวนหย่อมทำสนามหญ้านะครับ
ตลอดครับเหมือนกับว่า บ่ได้เฮ็ดหยังครับแต่ว่าก็มีอยู่นั่นแหละครับทำนู่นทำนั่นบางทีแล้วเราอาจสิบ่เห็นเราครับ ผมขับรถไถครับประจำที่อีกแล้ว วันนี้วันที่ไหนนะเป็นยี่สิบห้าแล้วครับในอีกไม่กี่วันครับทีมงานรถตู้เที่ยวนี้เพิ่นเอาตัวเดือนหน้าเพิ่นเพิ่นค่อยสิมาหรือว่าในในคิวการแสดงครับวันนี้